คุณพร้อมที่จะซึมซับช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยอารมณ์ และความทรงจำที่ไม่เคยลืมเลือนจากซีรีส์เพียงเธอ Only You The Series หรือยังซีรีส์เรื่องนี้ได้นำเสนอฉากที่น่าประทับใจและสะเทือนใจเมื่อตัวละครไอร่าที่รับบทโดยออม กรณ์นภัสต้องเผชิญกับความจริงอันโหดร้ายเกี่ยวกับสุขภาพของเธอแต่แทนที่จะยอมแพ้เธอกลับเลือกที่จะสานฝันครั้งสุดท้ายของเธอ โดยการจัดคอนเสิร์ตให้กับแฟนคลับของเธอและนี่คือฉากที่แฟนคลับหลายคนไม่อาจลืมเลือนได้ เบื้องหลังฉากคอนเสิร์ตสุดท้ายของไอร่านั้นเต็มไปด้วยความพยายามและความสามารถของออม กรณ์นภัสที่ต้องร้องและเต้นในขณะที่ต้องแสดงอารมณ์ของคนป่วยอย่างสมจริง นอกจากนี้เธอยังต้องถ่ายทอดความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนผ่านบทพูดที่ยาว และซับซ้อนแต่สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือการมีส่วนร่วมของแฟนคลับกว่า 350 คนที่มาร่วมแสดงเป็นผู้ชมในคอนเสิร์ตทำให้บรรยากาศในกองถ่ายเต็มไปด้วยพลังและความรัก แฟนคลับหลายคนถึงกับน้ำตาไหลและอินไปกับอารมณ์ของไอร่าอย่างลึกซึ้ง ออม กรณ์นภัสได้กล่าวถึงประสบการณ์ในการถ่ายทำฉากนี้ว่า ตอนเล่นไม่เกร็งเลยค่ะเพราะแฟนๆทำได้ดีมากเหมือนเราเป็นไอดอลจริงๆ เขาส่งอารมณ์กลับมาให้เยอะมากจนเราซึ้งไปเองเลย ขณะที่หลิงหลิง คองที่รับบทเป็นพี่ตะวัน ก็ได้ฝากบอกแฟนซีรีส์ว่า อยากให้ทุกคนรอดูฉากนี้กันให้ได้แล้วลุ้นไป พร้อมกันว่าสุดท้าย ตะวันจะต้องอยู่คนเดียวหรือเปล่า และนี่คือฉากที่จะทำให้คุณรู้สึกซาบซึ้งและอาจถึงกับน้ำตาไหลคุณคิดว่าฉากนี้จะทำให้คุณรู้สึกอย่างไร คุณจะสามารถสัมผัสได้ถึงอารมณ์ และความรู้สึกที่ตัวละครและแฟนคลับได้แบ่งปันในฉากนี้หรือไม่ มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกับเรา หากคุณต้องการติดตามข่าวสาร และความบันเทิงเพิ่มเติม คุณสามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา หรือติดตามเราผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น Facebook X Twitter Instagram และ YouTube